เขาได้ถามข่อยว่าเอาบ่ อีกระปูข่อยสิให้เจ้าเขาว่าจั่งซี้
อืม อืมเออ
เทิงดองเทิงเอิกมันนั่นน่ะเขาแจะออกจากกันน่ะมันอยู่กับมั่งนี่
โอ้
อันนี้ข่อยให้เจ้าเมดจะเอาเมดโลด
โอ
เขาว่าน่ะเออเขาแยกให้เด้
้ เออ
เอออันนี้ เอาเมดโลดบานะเขาว่าน่ะอันนี้เอาข่อยเลยว่าเอามึงแยกไว้เหรอบ่เออแยกข่อยแยกไว้แล้วพี่ของมันมันแยกเอาแต่ตัวดีๆ
เออ เออ
อันเทิงดองเทิงเอิกมันนั่นน่ะมันแจ๋แล้วมันได้ใส่นี่เทิงเอาตัวบ่แจ๋เทิงตัวแจ๋
เออ เออ
อยู่อันนี้หมด
โอ้เอา
ให้หมดทีนี่ให้หมดนั่นละเอาโลดเจ้าบัญชี
โอ้ให้เฮานี่ของร่วม
ของร่วมมิตรเลยเทิงกระดอง
อืมอืม อืม
มีน้ำพร้อมเด้
เออ
น้ำอยู่กะละมังดำนี่กะละมังดำสิละพอนี่กะละมังดำสิละมันก็แยกไปของมันต่างหากอันมันอันเฮ็ดอันมั่วกันอยู่มันก็เลยว่าเอาข่อยให้เจ้าเมดมันวางสิสันเด้
อ๋อ เออ เออ อืม เออ อืม
เออ บัดนี้ ข่อยเลยว่า อันแกงเสียบๆเด้อแกงน้ำไม่สม
เออ
ให้ได้เลียมือเด้อข่อยเลยว่าจั่งซี้นะแนวข่อยก็มักเว้าเล่นเนาะข่อยเลยว่าให้ได้เลียมือเด้อ
เออ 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 เออ
ข่อยสิแกงใส่น้ำไม่สมไร อันยายเหมอพะนะว่า
เออ
บัดนี้
อืม
ข่อยก็เลยไปเบิ่งตำราฝัน
เออ
เบิ่งตำราฝัน
เออ
4664
โอ
ตำราฝันนั่นน่ะ
้ อีปูน่ะ
เอ
แกะดองออก
อกลับกันพร้อมเด้46ก็มี 64 มัน้
โอ
มี
เออ
บนนี่บน
เออ
ทางนี่ที่เป็นตัวกัน
เออ
โทรศัพท์เป็นอิ
4664
เออ
หยังคือบ่ดับไป
บน บนพนาวาบัดนี้ข่อยเลยว่าไว้
โอ้4664นี่บน
4664
เป็นบ
แต่ว่ามันเขียนไว้นี่มันว่าบน
โอ้
แต่ว่าซุ่มโมนั่นมันเป็นตัวกันมันสิมีลางไม่บนนะพอ
เออ เออ
มันสิมีเลขอยู่หัน20
เว้ยบ่ได้ดอกบ่ต้องไปสายแบตก่อน
เออ
มันยังแบตบ่
เออแบดเบิดมีสายบ่ละเสียบนี่ก็ได้
เสื่อม มีอยู่แม่มีอยู่
เออ เออพอใหญ่ควักอยู่นี่
เออ
ควักเจ้าอยู่นี่
อืม
เออ
เอามานี่
46พะนะ
ฮะ
ยายนั่น แล้วนางสมาธิยามมื้อเช้า
เออ
นกมันเลยห้องพะนะ
โอ้
นกมันเลยห้องว่า46 46เอ้ามันกัน46มันก็เข้าโตของข่อยตัวข่อยได้วางสิตั้วข่อยฝันตัวนี้ก็ได้วางสิฝันว่าเขาเอา
โอ นกมาห้องยามมื้อเช้า
เออนกมาห้องยามมื้อเช้าแล้วนางสมาธิอยู่
เออ
นกมันเลยห้อง
เออ
46 46พะนะว่าเอ้า46อีหลีบ่พะนะว่า
เออ โอ้มันก็เลยเขากับความฝันแม่เหมือ
บัดนี้ มันเลยมาเข้าความฝันข่อยอันฝันรุ่นนี่แต่ว่าเฮ็ดปวกนี่เขาตีไปแล้วเห็นบ่
โอ้ เออ
ปวกนี่คือตีไปแล้วเฮ็ดปวก
เออเออ
บัดนี้ ข่อยเลยว่า เอ้ามันคือมาเข้าอันเลขอัน ข่อยฝันแต่ทคนเมื่อคืนข่อยฝันว่าอันอีจอย
เออ
มันเอาอีกระปูให้ข่อยมันได้ปูหลายมันว่ามันไปสอนมันได้อีกระปูหลาย
เออ
มันเลยถามข่อย
อืม
มันเลยถามข่อย
เออ
อันเจ้าเอาบ่ยายมันวางสิเนาะ
เออ
อีหยังล่ะจอย อันอีกระปู
คือซักผ้า
มึงแบก
โอ้
ดันซันเด้ข่อยฝันนั่นน่ะแต่ว่าฝันนี่มันสิเป็นลวดเดียวกับอันบางน้อยกับอีน้อยเกี่ยวเขาอยู่หัน
เออ เออเออ
เพราะเขาเกี่ยวเขาอยู่หันข่อยเลยว่าเอ้า
อืม
คือบ่เกี่ยวให้มันแล้วข่อยเลยวาจั่งสิเหลือสองงานหนึ่ง
เออ เออ
คือบ่เกี่ยวมันแล้วข่อยวาจั่งสิ
เออ
อันเกี่ยวให้แม่ใหญ่ไหมปะนาว่า
เออ
เกี่ยวให้แม่ใหญ่ไหมเขาแม่ใหญ่ไหมตั้วปะนาว่า
โอ เกี่ยวให้พ่อใหญ่ไหมเลย
แม่ใหญ่ไหม แม่เขานั่นล่ะแม่ใหญ่ไหมนั่นน่ะ
เออ
เขาไม่ใหญ่ไหมพะนะว่าข่อยเลยว่า
เออ
ตีเอาบ่
ฮะ
ผัวก็น้อยเมียก็น้อยนะ
เออ
เข่าไหม
เออ
ไปเกี่ยวเข่าไหม
เอามันเข้าเลยได้เลขแม่
ยังคือมันเข่าแล้วสันนี่พอ
เออเลขเข้าเลยเด้
เขาแล้วตัว
อีน้อยก็บักน้อยเกี่ยวเขาอยู่หันข่อยเลยไปเอิ้นใส่เอาเสียสองงานหนึ่งสูคือบ่เกี่ยวให้มันแล้ว
เออ
เอาไว้นี่ละวางสิแม่
เออ
โอ้ยก็พ่อกระเทินก็บ่เกี่ยวมันแล้วเนาะเขาไม่ใหญ่ไหมดอกพะนะว่า
อ๋อเขาไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ใหญ่ไหมดอกพะนะ
เออ
แต่ว่าแม่ใหญ่ไหมนี่เลขบ้านเล่า
เออ เออ
36
โอ้
เลขบ้านเล่า 36 บัดนี้จากเขามาเนี่ยก็จังเริ่มมา
เออ เออ
เว้านักอีจอยเด้
เออ
มาถามว่าเขาไปสอน
เออ
เขาว่าเขาได้หวกได้เขียดน้อย
เออ เออ
กว่าได้สิแกงใส่น้อไม่สมย่ายปะนะว่า
เออเออ
แกงแซ่บๆเด้อให้ได้เลียมือเด้อข่อยได้วางสิ้
เออ โอ เออ
บัดนี้เขาเลยถามข่อยว่าเอาบ่อีกระปูน่ะ
เออ
เอากูสิเอาไปจี้ดองจำข่อยเลยวางสิ
เออ
อัน ข่อยให้เจ้าหมดเด้อนี่สั่นว่า
โอ้
ในกะละมังทั้งโตแก่
ได้แล้วเด้อนะ
ทั้งโตแก่ดองทั้งมีเอิก
เออ เออเออ
นั่นน่ะ
เออเออเขาแกะออกเป็นดองตั้งหากโตตั้งหาก
แกออก ดองตั้งหากเป็นเอิกตั้งหาก
เออ
ข่อยว่าพอดีล่ะข่อยเลยว่าติ
เออ
มันพันน้ำก็มีได้พอ
เออ
น้ำอยู่กะละมังก็มี
เออ
บ่อยเลยว่า กะละมังนั่นน่ะเป็นศูนย์ก็ได้เด้เนาะ
เออเออ
เป็นหนึ่งก็ได้เด้
เออ
น้ำก็หนึ่ง
เออ อืม
แม่น
นั่นแหละ
เพราะว่า มันเว้าความฝันเฮาเนาะ
เออ
บัดนี้พ่อใหญ่นั่นเพิ่นเอาไปป้าเมื่อวานนี่
อ๋อเอาคนตายสิ
มอเตอร์ไซค์
โอ
พ่ว้ง เราซื้อมอเตอร์ไซค์เก่ามาบัดนี้เราเลยมาต่อใส่พ่วง
เออ
ซื้อพ่วงมาต่อที่พ่วง
อืมอืมอืม
บัดนี้ตัวข้อมอเตอร์ไซค์นี่มันหาจ้ะ
อัน สรุปแล้วนี่ เลขที่ฝันนี่ได้มาเพิ่มเติมคือมีตั้งแต่4664เนาะแม่เนาะ
4664คันแม่นตีใส่เขาสองคนนั่นแหม
อืม อืม เออเออ
ผัวกับเมียไปผัวก็ซื้อหน่อยเมียก็ซื้อหน่อยไปเหลียวเห็นเขาเกี่ยวเขาอยู่จังสั้นละแต่ว่าคือจัง
เออเอออยู่ไฮหน้า
อยู่ไฮนา
เหลืออยู่สองไฮ
เหลืออยู่สองไฮหนึ่งคือบ่เกี่ยวมันแล้วโอ้ยเขาไม่ใหญ่ไหมดอกว่าแต่เกี่ยวไม่เกี่ยวให้เล่าเขาไม่ใหญ่ไหมดอก
เอ้า ไฮหน้ามันก็เป็นซี่แก่
เขาไม่ใช่ไหม เออก็สี่
เหลืออยู่สี่อันนี้เขาสี่งาน
จ้ะ
เออ
ดำห่างๆมาตรงมาเต้งดอกหน้าดำ
สี่
เออเออ
มองแกกูแท้นี่จังสีเขากับบ่สามบ่หยังอ่ะนะมันก็เป็นเดิน
เออเออเออ
เป็นเดินอยู่
ผัวก็น้อยเมียก็น้อยมันก็หนึ่งอยู่แล้วเนาะ
ผัวก็น้อยผัวก็น้อยเมียก็น้อย
แม่ว่าตีว่าเป็นหยัง
โอ้ย เข่าข่อยก็ว่าเก้าอยู่เด้
เออ
เกี่ยวข่อยก็ว่าตีเป็นเจ็ดอยู่เด้ เนาะ
อ๋อตีเอาเกี้ยวตี
เกี่ยวเข่าผัวกับเมียแหมผัวกับเมียแหมผู้ชายกับผู้หญิงแหม
เออ เออ
อย่าลืมเด้อ
เอาซื้อน้อยคือกันว่าเป็นติ
เอาซื้อหน่อยคือกันอยู่กับผู้ชายเนาะน้ำหาน้ำหกน้ำพอ
เออเออเออ
น้ำหาน้ำหก
เอามันก็ว่ามันตัวเดียวกันนี่บ่78
ก็จังว่า หรือมันจะเอา
เออ
เก้ามาไว้หน้า
เออ
เห็นบ่ข่อยว่าเลขมันสิออกตัวเก่าเห็นบ่มันสับก็เลขกันซื่อๆมัน
แม่น
เออ
เอาเก้าไปไว้หลังอ่ะ
เออ
แม่น
เออ มันผิดเอาหก
9228
อืม
ซื่อๆมันเอาหกมาแทนอันนั้น
มันหัวขึ้นหัวลงสิ
อืม
ซื่อๆเออมัน
ดอกแม่มันได้อยู่
เออ
เอาหกมาแทนอันเจ็ดอ่ะ
เอาอัน ขั้นตีเป็นอันผัวกับเมียนี่แม่สิตีเป็นหยัง
เอา กะจิ เจ็ดเก้าบ่ ฮะ ฮะเจ็ด
เกตเก้าของแม่ก็มีเลยเนี่ย76 นี่
บ่ มีเหรอเอาว่าแม่มาเข่าเหรอติฮะนี่เอา
ก็ยังว่าเลขมันเข้าแล้วยังว่า
เลขเข้าแล้วแม่
อ้า
เลขเข้าแล้วก็
ว
เออ
ข่อยกะตีน
ว่าเข้า เกี่ยวเข่าเด้เกี่ยวเข่า
ข่อยอมเออไปเกี่ยวเข่าผัวกับเมียอี
เกี่ยวเข่าเลขเข้า
เออ
น้อยอีน้อยกับบักน้อย
เออ เออ
ข่อยว่าเหลือสองงานหนึ่งสูคือบ่เกี่ยวให้มันแล้วสู
เกี่ยว
เออ
โอ้ยเขาไม่ใหญ่ไหมดอกจังมาเกี่ยว
เลขสองตัว จ้ะ
แล้วอยู่ดอกว่าจังซี่แม่
เออ
เข่าเกี่ยวเข่าเข่า
พ่อ เออไปเกี่ยว
อืม
มันเข่าแม่น
เข่าเข่ากะเก้าอยู่แม่
อืม
เข่า
เนาะ
เออ
เข่าเข่าแม่น
เกี่ยวกะเกียดแม่เออไว้
เออ
เกี่ยวเข่า
เออ
อุ้ยผลจริงลูก
เออแม่ก็มีอยู่แล้วนี่เฮามีแต่สิเขียน76เป็น79คนตัวบัดนี้
มันแม่นหรอบ่ ข่อยก็เลยว่าอ้าวข่อยวางสิ บ่แม่นเลขเขาหรอบ่บอกพ่อใหญ่ไหวไปเขาเจ้
เลขเขาเกี่ยวเข่า
เออ
าถามข่อยเลยไป อันไปฟังเพิ่นเทศน์อันนั้นนะ
เกี่ยวเขามันเข่าแล้วแม่
อืม
เลขเขาแล้ว
หรือว่าเลขเขาแล้วซั่นเด้ข่อยว่า
จะเรียก เกี่ยวเขามัน
เออ
อืม
เขาสองตัว
เออ
เออ เข้าแล้วเรียก
ไปสองคนผัวกับเมียเกี่ยวเขาเขาเกี่ยวแต่
เออ
แม่นผัวกับเมียเลขสองตัวแม่น
เขาสองคนนั่นล่ะเออ
เออ
ข่อยก็เลยว่าข่อยก็เหลียวไปเบิ่งเอ้าอีน้อยกับบักน้อยมันเกี่ยวเขาให้ผู้ใด
อืม อืมอืม
ข่อยเลยเอิ้นถามเขาแต่เด้
เออ
ถามซ้ำนี่ซ้ำพุ่นละ
อืม
เอิ้นถามเขาเขาเลยว่า มาเกี่ยวเขาซอยแม่ใหญ่ไหม เขาแม่ใหญ่ไหมดอก
เร็ว
เขาเกี่ยวแล้วสองงานแล้วเลยเหลืออีกสองงานข่อยว่าคือว่าเกี่ยวมาแล้วสู
เออ
โอ้ยเขาไม่ใหญ่ไหมดอกจังมาเกี่ยวให้มันแล้ววางสิแต่ว่าเลขบ้านเล่านั่น
เออ เออ
36 63 36นี่ล่ะเออ
เออ
บัดนี้มื้อเช้านี่ พ่อใหญ่กวนเลยสิเข้าไปสีเขาเพราะว่าเราเว้าแล้วว่า
เออ
อันซอบัดนะอัน ลงสีไม้ตีเออสิไปล่องเอาไปสีน้ำอยู่บอกงามบ่งามอยู่เด้ล่ะแม่ข่อยเลยวาจั่งสีนะ
อืมอืมอืม
ไป ฟังเพิ่น
อืม
อันสวดอันนั้นแม่สวดอภิธรรมแม่ยามมื้อแลง
เออเออ เออ
ก็เลยนั่งใกล้กัน
อืมอืม
ก็เลยคุยกันเพิ่นสวดอภิธรรม
อืม เออ
เพิ่นบ่เฮ็ดบุญพร้อมดอกเพิ่นว่าสิเฮ็ดบุญ100
อืม
วันซื่อๆบ่แก่ข้าวพร้อมดอกพะนะ
เออ อืม เอาถึงว่าเลขแม่อยู่นี่มันมีเบิดแหละแต่แม่ฝันมานี่
ก็จังว่าข่อยว่า
มันเข้าแล้ว
มันมีเบิดทุกตัวแล้ว
บอกพ่อใหญ่ไหวไปเนี่ย
อืม
บอกแล้ว776กับ78ข่อยว่า 87 78 67 76นี่
อืม
มันเข้าก็เลขนั่ง
ล่ะ
เออ
บัดนี้ข่อยเลยว่า เลขจังไดก็มีเด้อ
อืม
4664ฝันเห็นอีกระปูข่อยวาจั่งสิแม่
เออ เออ
ข่อยไปเบิ่งได้ตำราฝันแม่นอีหลี
เออ
กลับให้พร้อม
โอ้เขากลับให้พร้อมเลยเขาบ่ได้กลับยาก
4664 กลับให้พร้อม เขากลับให้พร้อมอยู่ให้หัน
อืมเออ
มันก็เคยออกอยู่ข่อยก็ว่องไว้แม่นบ่
เออ
มันออกวันนี้วันนี้ อัน
แม่นอยู่
มันเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็ได้วางสินะ
อืม อืม เห็นว่า
มีบ่สิ
มีเพิ่มเติมก็มีแต่46ตัวเดียวคนตัว
แต่ว่านั่น49ก็สิมีอยู่หันแล้วแม่นบ่เลข3ตัว
เออ
มีแล้ว
มีบ่ล่ะ
เลขสามตัว
46
มี 478
478 เออ
478
ขั้นประสันเขาก็กลับหัวขึ้นมี49ตัวหนึ่ง
4994นั่นแหล้วเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันเด้
เออ เออ
แม่น 9 4 9
มี 46ต้องมี 49
6 6 6กับ9มันตัวเดียวกันคือข่อยว่าวังหนึ่งหันละข่อยว่า2829เอาในเด้อมันเคยออกเด้อันถุงเงินมาอันสิมาวันที่28ก็บ่มา
เออ เออ เออ
บัดนี้บ่แม่น มันสิเป็น29ซะบ่เราสิมาวันที่29ตีข่อยได้วาจั่งซี่
เอ ออืม
เฮ
อืม้
ย
ออก 2 9 2เงิน
เอา เออ
อันอย่าลืมเด้อ
ดี
อันเดือนกุมภานี่มันมีอยู่28มื้อ
เออ
ซื้อได้เด้อ
เออ
บัดนี้เพิ่นเจ้าจะขึ้นรถไปเลยบ่ได้ลงอ่ะนะ28 29อย่าลืมเด้อเลขถุงเงินข่อยเลยว่าจังซี
เออ เออเอ่อ
เห็นบ่
เออเอาเห็นว่ามีเพิ่มเติมก็มี
เขาสอง
จ้า
ตั้งแต่46 64 49ตัวเนาะแม่เนาะ อืมนอนกันเก้าเก้าเบิดแม่
จ้าเก้าแม่
อืม
มันต้องมีละ
เออ อืมมันต้องมีแหละแมันบ่อืม
จ้ามันต้องมีละ
เออ
มี
เออ
ไปเกี่ยวเขาแล้วเลขเขา
เออ เออมันเลขมันเข้าแล้วเลขแม่ฝันจังซี่
สาธุให้เขาเจ้า
เออ
พ่อใหญ่จะไปหมุนยังวะ
ได้
เฮ้ย
เรือเจ้าตะกี้ดิน
นี่
ก็ยังล่ะ
ไม่วนยังได้ล่ะอืม
บนประตูบ่
เออ เอา FC ครับผมแม่เสมอย้ำนะครับเนาะฝันย้ำไปเกี่ยวเข่าอยู่ให้หน้า
มันเก่งมันไป
นะครับเลขเข่าแล้ว
ไปเห็นเขาไปเห็นเขา
เออ เห็นเขาเกี่ยวเข่า
ได้ไปเอิ้นถามเขา
อืมเออ ขนาดว่าฝันเห็นว่าเห็นเขาเกี่ยวเข่านี่เลขเข่าแล้วเนาะแม่เนาะอืม
เขาแล้ว
จ้า
เลขเขาแล้วเลขตัวนี้บ่มีพลาดหรอกครับ FC ครับผม เอา
ให้เขาเจ้าได้
ครับผมอืม
อีกที่
ครับผมสรุปตัวเลขของแม่เสมอครับ FC ผม478มี78อัน28นี่มาแต่ใส่ผู้จำบ่ได้มี78 76หลักโอ้28กับ76นี่ ไอ
ไปสองคนกับเฒ่าแป
เออสองคนก็เท่าแปดก็เลยมี28ว่า ฝันเห็นเล่านี่มันสิออก 76ก็เลยมี76นำครับ FC ครับผม
จ้า เพราะว่างวดก่อนฝันเกี่ยวหลาน
อืมเออ
อันมันออก84น่ะแม่
เออ
วัน หลานสาวมันซื้อว่าแป
เออ
กันฝันเกี่ยวมันย่ำใดมันจะเป็นมีแปดโลด
เออ เอา FC ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผมสำหรับแนวทางของคุณแม่เสมอนะครับเนาะ
ตอนนี้ก็ สาธุ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่หลายครับผมสวัสดีครับ
จ้าสาธุ มันมานเด้อ